สวัสดีโชว์ Socialcam ครับวันนี้เรามาทำ ป้ายไฟให้เพื่อนเป็นดาวเดือน
นะครับ
เรามาดูกันว่า ทำอะไรไปบ้างแล้วใครมาบ้าง ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบาร์บี้ค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
ก็เขียนวาดรูปลงไปในโฟมแล้วก็ให้เพื่อนตัดนี่แหละค่ะ
พอแล้ว แล้วอยากฝากอะไรถึงปัดอยากให้กำลังใจอะไรถึงปัดบ้าง
ก็อยากให้น้องปัดนะคะทำหน้าตาหล่อๆ แล้วก็อย่าแบบว่าทำตัวออกเป็นผู้หญิงมากเกินไปในการเดินหรือโพสท่านะคะ น้องปัดควรจะแบบว่านิ่งๆค่ะ แล้วก็สู้ๆ อันนี้
ค่ะนั่น
ฉันทำนะ
นี่ป้ายไฟของเรา อันนี้ของนิกจ้า เอามาดูคนต่อไปกันเลย
ไปจ้า
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออัดครับ
ฉันไม่ถามหรอกว่าเธอทำอะไร อยากฝากอะไรถึงปราดบ้าง
เออ สู้ๆนะ อย่าแตกสาว
โอเค ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อม็อบค่ะ
อยากฝากอะไรถึง ปัดเอ่ย
อย่าแตกสาวนะคะ แอปแมนไว้ สู้ๆค่ะ
โอเค บิว บิวชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบิวค่ะ
อยากฝากอะไรถึงปัดให้กำลังใจปัดไหม
สู้ๆนะ
โอเคหนึ่ง ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ทำอะไรเอ่ยทำอะไรอยู่
ติดรูปให้นิกกับปัดอยู่ค่ะ
เอออยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้นิกไหม
ก็ ขอให้นิกสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ค่ะ
โอเค ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อปิ๊กค่ะ
อยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเราไหม
สู้ๆนะคะดาวเดือนทุกคน ขอบคุณค่ะ
โอเค ชื่ออะไรคะ
ค่ะค่ะ
กินหญ้าไหม
กินค่ะ ชอบค่ะ
อยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเราไหม
สู้ๆนะคะ
แค่นี้หรอเอาเยอะกว่านี้ได้ไหม
ค่ะ สู้ๆนะคะ ปิ๊ก เออ ปัดกับนิก
เอาปัดกับนิกมารวมกันเป็นปีกใช่ไหม ปัดนิก
ชื่ออะไรเอ่ย
มินค่ะ
ฝากอะไรโอ๊ย ฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนไหมคะ
สู้ๆนะคะ จุ๊บจุ๊บ
บุย ชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเมย์เหรอ มาได้กี่นาทีแล้ว
มา2 นาที เพิ่งมากิน
อยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเราไหมคะ
อ๋อ ก็สู้ๆทำให้เต็มที่นะ
จ้า คนต่อไปเลยดีกว่าชื่ออะไรเอ่ย
มนต์ดำค่ะ
ฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเรา
สู้ๆแค่นี้ละ
โอเค ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเพลงค่ะ
ฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือน
ขอให้ดาวเรืองทั้งคู่ฝากเดือนนี้นะคะ สู้ๆเต็มที่นะคะ จะเชียร์ค่ะ
โอเคค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแนทค่ะ
ทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรค่ะ
อ๋อว่างเหรอมันมานั่งเล่นเฉยๆเหรอ
ค่ะค่ะ
มากินน้ำโค้กเล่นเหรอ
ค่ะ
เหรอคะอยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเรา
ค่ะ ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ๋อแค่นี้เหรอคะ
ค่ะ
เออ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปัดค่ะ
อ่ะ
อยาก
อยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนของเราครับ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ ขอให้ดาวเรือนของเรา มีความสุขมากๆค่ะ ค่ะแค่นี้แหละค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิกครับ
อยากฝากอะไรเป็นกำลังใจให้ดาวเดือนไหมคะ
ขอให้ดาวเดือนของเรามีความสุขและสู้ๆต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ หมอพลสวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอพลเรียนอยู่ไหนเหรอครับ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับคณะแพทยศาสตร์ เป็นเดือนคณะครับ เออหมอพลอยากจะฝากอะไรถึงดาวเดือน LRU ไหมครับครับผมก็ขอให้ดาวเดือน LRU มีความสุขและ สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้คุณครับขอบคุณครับขอบคุณหมอพลครับ ถามให้ฉัน
เอาแล้วน้องอาร์มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ขอให้ดาวเดือนของเรา เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย ความจำเต็ม
กดเสร็จเดี๋ยวนี้กดเสร็จกดเสร็จ
โอ้ย
มันเลยไม่ได้ฝากเลย คือความจำมันเต็ม
ไม่ได้ฝากเลย
คนอื่นฝากหมดแล้ว